โหดูดิ เฮ้ย โหเห็นแบบอย่างชัดเลยอะโอ้โหแบบพวกแร่เพชร emerald lapis โอ้โหเห็นแร่ทุกอย่างนี่ชัดมาก เอาละครับผมนะก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ได้มี เทคเจอร์แพค แร่เรืองแสงให้คุณผู้ชมนั้นได้ไปลองเล่นกันอีกกันเนาะ ซึ่งก็คุณผู้ชมอาจจะสงสัยเฮ้ยพี่เอ่อพี่มาทำอะไรในที่มืดเนี่ย คือผมอยากจะบอกว่า คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่เจ้า เทคเจอร์แพค แร่เรืองแสงเนาะซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเอ่อ มันค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงก็ไม่เป็นไรก็ดีนะครับคือผมยังไม่ได้ใส่เนาะ ก็คือ แร่มันเนี่ยจะไม่เรืองแสงเลยก็นั่นแหละปกติมากโอเคเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูแล้วกันซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่เจ้า เทคเจอร์แพค แร่เรืองแสงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเมื่อตอนเอ่อเมื่อกี้เนาะจะเห็นได้ว่าเอ่อ แร่เหล่านี้เนี่ยมันจะไม่เรืองแสง แต่ตอนนี้ก็โหโหเรืองแสงแล้วซึ่งก็เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเดียคือแบบว่า หาแร่ง่ายมากซึ่งเจ้าพวกแร่เหล่านี้เนี่ยมันเอ่อมันมันเขาเรียกว่าเรืองแสงแบบแทบจะทุกแร่เนาะนี่ก็เดี๋ยวผมจะวางให้ดู เอ่อจะเป็นเพชรแล้วก็เหล็ก ทอง emerald redstone แล้วก็ lapis นี่ซึ่งมันก็จะแบบว่าเรืองแสงทุกแร่แบบนี้เลย ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ปรับเป็น game mode spectator เนาะจะเห็นได้ว่า ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยสำรวจถ้ำเนาะจะเห็นได้ว่าดูดิ คือแร่มันจะหาแบบ <laughs> หาง่ายกว่าเดิมเยอะเลยดูดิโห ซึ่งก็เอ่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะสำหรับคนแบบว่าขี้เกียจแบบเอ่อปากทอดเยอะนี่ก็จะเป็นแบบว่าเทคเฮ้ย <laughs> จะลิ้นพันทำไมซึ่งก็จะเป็นว่าแบบว่า texture pack ที่เอ่อค่อนข้างดีทีเดียวเลยเนาะอืม แม้แต่แร่ amethyst ก็สว่างด้วยนะโอ้โหดูดิโคตรสว่างเลยอะ โอ้โห ดูดิ มองแร่อย่างง่ายอะโอ้โหถ้าแบบนี้นี้คือแบบไม่ต้องพึ่งท็อตก็ได้แล้วอะ โหดูดิ เฮ้ยโหเห็นแบบอย่างชัดเลยอะโอ้โหแบบพวกแร่เพชร emerald lapis โอ้โหเห็นแร่ทุกอย่างนี่ชัดมาก ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ่อ texture pack นี้มันรองรับตัวเกมแท้ไหมซึ่งก็ผมยังไม่ลองเลยอะคือนี่ผมแบบว่าลองอยู่ในเกมแบบเอ่อตัวเกมดัดแปลงเนาะซึ่งก็แบบว่าเป็นตัวเกมที่แบบว่าใช้ลง shader อะไรเนี่ยผมก็ ยังไม่แน่ใจนะว่า texture pack นี้มันรองรับเล่ <laughs> ลิ้นจะพันทำไมวะเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันแบบว่าจะรองรับตัวเกมแท้ไหมก็ ถ้ารองรับก็คุณผู้ชมก็เอาไปเล่นกันได้เนาะแต่ถ้า เอ่อมันยังไม่รองรับตัวเกมแท้เนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์เจ้าแบบว่าตัวเกมที่แบบว่าใช้เล่น texture pack นี้ไปเนาะซึ่งก็เอ่อแล้วแต่คนอยากจะเล่นเลย ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย คลิปนี้แบบว่าโหลิ้นพันแบบเยอะมาก